คนบ้านเฮาบ่
ก็ลูกสาวข่อยนี่เร็ว
ลูกสาวเจ้าติ
แม่แม่รัดมั้งหันเด้
เออ แม่ผมว่าตามมาหุ้งนี่
แม่รัดผู้มาตำมะฮุ่งให้นี่ไหมนั่นล่ะแม่
ที่
แพ็คของนั่น
แม่ผู้นี่
แม่อีมัด
สวัสดีค่ะ
บ่อันนี้ ลูกสาวมาแต่กาฬสินธุ์ผมด้วย
ที่
อืม
ข่อยเว้าเรื่องผู้นี้ดิ
มาอยู่น้ำ
อืม
มาอยู่น้ำมาดูแล
มันมาเบิ่งแม่แตนไม่ยายนี่ล่ะ
ต้องว่าข่อยเว้าเรื่องผู้นี้ล่ะ
จ้า
มาดูแล
มื้อนี้แม่แตนมายาม
น้องชาย
ยายสวย
ที่
มายามแม่แตน
มาดูแลอาชีดูแลบอยสิ ดีอยู่เนาะ
พีวิทย์แล้วเฮ็ดอันนี้มาให้กินบัวหิมะแล้วก็กินได้อยู่พากันกินข้าวอิ่มแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแต่หมกหุ่งเฮ็ดละบัด
อยากว่า
เขียวเขียวคนเริ่มมีคนเดียวเขียวอ้าง
แม่บอกให้ ขยันให้พี่ชายเฮ็ดแม่
ไม่สิอยากเนาะ
ที่
เงินยูทูบเจ้านี่นะ
ดีเนาะเรามาอยู่น้ำเจ้าดีเนาะมาเฮ็ดไห้จังซี่เจ้าก็สิเบาแรงหน่อยนึงเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังจักแนวพุ่นแหล้วข่อยคันข่อยบ่อยากดื้อเฮ็ดเอง
อืม
เขาเฮ็ดเอาเบิด ยาปาลาแพทย์ผมยังสุซ่านล่างสวยล่างว่าง ให้เรา
สวัสดีจ้า
อยู่กาฬสินธุ์ว่าติ
เอออยู่บัวขาวบ้านเรา
มื้อนี้มาเล่นสารคามค่ะพี่น้อง
บ้านลูกไผ่ข่อยก็อียู่กาฬสินธุ์
อากาศด ดีวัน อันนั้นพี่วิทยา
บ้านนาบอนไหม จักบ่
อายุกุชินารา
ที่
ไม่ได้
วิทยาวิทยุ
บัวขาว บอกมานั่งคือกันแม่นว่าทางเดียวกันแม่น
บ้านบ้านลูกกบไหมยิ่งใส่ก็ไอ้
นี่ใหญ่กว่าล่ะ
ลูกกบไหม
อืม ลุงกบหลวงลุงสิ
กบลุงเสียกไหมเออ
มากินได้สะพ่อ
อืมกินได้ไหม
อาเจ้า
ฮะ เออ
เคยกินบัวหิมะ
ยายสวยยายสวยเห็นพี่น้องมายายสวยกินได้เบิดทุก
เออ นั่นแหละ
ทำสิว่าเถอะ
อย่าง
อืมกินได้
บัดนี้บัดเนี้ยสิขึ้นฮอดยายสวยได้ข่อยบาดนี้
คือพากับมาตัวแล้วก็
บัวหิมะ
มาแล้ว ข่อยรู้จักหรอกแม่เฮียนแม่บัดนี้ ครั้งแรกที่ที่ข่อยมานี่ บัดนี้ข่อยสิมาน้ำน้องนี้บัดนี้
อยู่ที่ อยู่ที่ว่า
โอเคข่อยมาน้ำน้องคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวมายามยายสวยแหละเนาะ
น้องก็มาโดนบ่ได้ดอกเป็นผัวมานำ
แหน่
แม่ไล่สดอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ก็สร้าง
แม่เลย
ไอ้ก็สร้าง
มาความจริง
ไอ้ก็สร้าง
กินจนชิ่งบ่ตายสิ
เนี่ยไม่ตายบางทีก็ไม่ไหวนะ
มีผัวรอเป็นขนาด
ข่อยข่อยละเงิดขึ้นน่ะ
นี่หนูป่ะ
ไม่เมียงามหรือ
อืม มีเมียงามก็มีผัวรอเป็นขนาด
ข่อยละเงิดคือตัวล่ะว่าข่อยบ่ห่วงข่อยจะเสียนี่แล้ว
แต่มันบ่งามเนาะ
มันบ่งามเนาะ
เออแต่มันบ่รอเนาะ
มันบ่รอ
จะเป็นบ้ากับผู้ดีดิ
ผู้ดีอยู่แต่เป็นบ้าวแล้วเดี๋ยวนี้บ่ผู้ดีแล้ว
แม่ เจ้าเห็นว่าพระผู้ใหญ่มาหาพระผู้น้อย อยู่ในภาพนะ ว้าไหน
คือจังเอา
จักไปได้ผ่าคุณหนูมาแต่ใส่
เราคือเครื่องพระวัดเกียรติสุทัศน์แต่เท่า
อืม
เราคือคือคือขันคักแท้จ้ะจอยๆแม่แม่ผัวข่อยเนี่ย
สวัสดีร้อยสี่
อืม
ผู้น้อยๆจอยๆคือยังนกขุมดี
เอ็ดท่านนะคะ มึงเจ้าเบิ่งยายสวยในละสดชื่นแห้ง
เหลือต้นเหลือต้น
แต่บางดูดู
ทางดูอยู่ เอาเว้าก็ดูดู อดสาไปสันตะแม่อยู่น้ำกันไปซ้ำ
คำให้คำหน้าให้ดีตัวไง
ดีอยู่ อดสาซ้ำ
มันเขาก็เด็กเจ้ามีแห้งนั่นแหละมันเฮ็ดตั้งแต่เขาเลี้ยวจนมาน้อย
ไปเที่ยวกรุงเทพไปสันละ ผู้ใดกับเขาก็ไปเบิดบึนบึนอยู่หรอว่าอยู่น้ำกันจะคน เราว่าว่าให้อยู่น้ำกันไปจังซี่เนาะ ไปเลยไปเที่ยวกรุงเทพคือยุ่งยังไปเที่ยวกรุงเทพอีกอยู่วันนี้แม่
สิเฮ็ดจังสิคั่นสมผักจ้ะ
แม่ไปแม่
พอ
เก็บไปให้จัง
แต่งานลูกหลานมาจังเฮ็ดกัน
ได้ลวกผัก มันนั่นในกระถางเรามันมันทีโพด
ต้มเขาหนุ่มสู้กิน เขาหมกสู้กินจ้ะ
แต่เขาปาดบ่เศร้านี่มันคงบ่เศร้า
ว่าผมไปเฮ็ดกันเจ้าเฮ็ดหรอกยังยายไป หัวเขาเท้าเขาได้ เขาบอกปวดให้เขาบ่มักบ่มักให้เฮ็ดเขาก็บ่เฮ็ดนำ
นี่
เออเฮ็ดแล้วเขาก็บ่กินเป็นหยัง
อืม
ที่เฮ็ดที่เทียมเนี่ยก็ดื้อเขาซื้อซื้อ ดื้อเฮ็ด ย่างหาผู้เดียวลงกันเขาก็บ่สนใจ
ทางเที่ยก็ไปไล่สดเจ้าไล่สดข่อยก็นั่งเบิ่งมูเจ้าเฮ็ดหน่อไม้อยู่หั่นล่ะ เอาเมข่อยก็หัวขวนย้ายสวยอยู่หั่นล่ะโอ้แข็งแรงคักเนาะ ทางเอาทางเอาเนาะหน่อไม้ปอกง่ายๆกัน
มันได้เพิ่นเก็บเขียวนี่อาจจะเข้าหรือเขาคอยเบิ่ง
เออตากเขามา นั่นละหลังจากหันมากับเปลี่ยนนั่นขึ้นมา
อืม
ไม่เขาได้
มันมันถือกอันถือกฝาอายฝุ่นบ่ได้ได้ไหม
อืม
คายเข่าบ่ได้
เอาหมูเจ้านี่คุณนะไปขวดลอยๆอยู่บนป้าไปเอามา
เออ
หาแล้วพอเจอเอาหนังขวดนี่ลอยๆไปเบิ่งฝุ่น
เฮาเฮาต้องน้ำทัน น้ำบ่ทัน
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าขันฝุ่นบ่ได้
เออ
อืม
อิ่มเหรอว่ามันกินหมดอันนึงเลยติล่ะ
ใต้เตียงแหละ
บ่
เสียงอุบหลุด
เออ
กินบ่ได้เนาะ
อืม
ถ้าไหนจังไปกินใต้เตียง
อืม
สิบ่ได้ปั้นให้ติ
แต่ยังว่าเอาก็ต้องพูดถึง ตอนแล้วกันน้อย
เขา
ลองลุง
เขาคิดอยากกับเฮาติดอก
ๆแม่นน้อย
คุณยายทั้งสองเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไปเด้อ
กินน้ำแล้วก็อยากเออๆพ่อให้หู
หลวงลุงว่า เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานเด้อเพิ่นว่า
อ่าติ
คุณยายทั้งสามนี่แหละ
จ้ะ
หนึ่งคุณยายคุณยาย
หนึ่งที่ถามไปวัดยังไง
อย่าเข้าบา
สวย
บ่ว่า
ยายท้องเด้อหลวงลุง
<laughs> อันนี้อันอันนี้เป็นยายวะเนี่ย
หลานท่านอยากได้
ร่างไหนก่อน
หลานท่านอยากได้อยู่
หลวงลุงบินว่า คุณยายทั้งสองเป็นร่มโพล่มไทรของลูกเด้อ
อืม
ตลอดไปเด้อ
สวัสดีจ้าหลวงลุง
ตลอดไปเด้อคุณยายยังอยู่คุณหลานไปแล้ว
<laughs>
นายเนาะ
รักตลอดไปเนาะ
อืม
เขาเรียกกันเขา
ยังเอาข้าวปรุงให้กัน
อืมไปเอาเขาปลูกให้กันเนาะไปเอาไป
ไปแล้วด้วยด้วยไปแล้ว ผู้ใดบอกว่าเจ้าเขางาม มันดีเนาะ
กินนั้นเขาว่าเหมือนเออ
คือว่าเก้าบาทนึงบ่เป็น เขาถือเยอะเขาไหมเขาลง
เก้าบาทนึงสิ
แต่ว่ามันขึ้น
มันสี่บาท
สมัยรถเก่าเนาะ ได้หาที่ตังวัดหลายๆเลยเนี่ยมันสำปะหลัง
ขอบคุณค่ะ
สองตันหมื่นหนึ่ง
เอาไปยังว่า
คนเหลือใจให้เขาก็จะเหลือใจให้เตรียมที่กู้เฮ็ดหยังเจ
บ่กู้ของใดแม่เน่าไร กู้ออกตัว แล้วก็ปลูกไม้ตัวค่ะ
อันไหนสิได้กู้แล้วกันเออ
โอ้ยกับท่านได้ฉีดฮอนฮอร์โมนอยู่ อ๋อได้ใส่ปุ๋ยแล้ว จ้างเขาเจ้าใส่ปุ๋ยให้
คือไปน้าจะเชียร์บ่เป็น เด่นไปน้าจะเชียร์บ่
เอาบ่ไปสิรู้จักว่าเป็ดตายสิจ้า แต่ยังว่าเป็ดตาย
เป็ดเด้สมาธิสมาใหญ่
ใหญ่งามคือหยังนี่
ยิบโตเนาะ
เงาไปน้ำกันเลยเรา มันมันไปกินห่วยมันบ่
อืม
เออ
อีบ่แต่ละส่วนแต่อีแกนเรื่องใหญ่มาแล้วแม่นยังบ่ดน
แม่มันยังอยู่
บ่ไปอีกนี่
มันลูกมันเป็นเบามันเป็นเบาแรงมันได้มัน แต่ว่าแม่มันไม่ไปดอก แม่มันอยู่อยู่
จะได้ด้วยว่า
ถุงกล้วย ซื้อนี้ดีพี่น้อง ซื้อมองกล้อง
ชื่นแต่ว่าขาดสายตาบ่ได้
ขาดสายตาบ่ได้
อันปลูกกับปลูกใกล้เด้หมูบักแกงก็ได้
เป็นเลยเด้
อืม
มันจะเป็นกับลูกลงถุงเลย
สิ
ที่
ขาดสายตาบ่ได้เลย
เออ
ถึงแม้เราสิโตถึงสิคือ คันคอยดีออกไปเนี่ยแม่เบิ้ง คันแม่สิไปรับเบิ้ง
ย่าอย่าง ย่าเห็น หลานเห็นเด้อหลานย่าน
ขาดสายตาบ่ได้เห็นยิ้ม
ข่อยบ่เอาหัวใจข่อย
เห็นยิ้มกันสิ เห็นยิ้มที่นี่
เดี๋ยวเขาเล่นนี้เราก็
ในเรื่องนี้ได้ดิแม่นี่
ว่าหลาหอดจริงหญิงจะเฮ็ดได้เบิดนั่นแหละ
ที่ ขันค่อยกัน
แม่นแกเว้าเดี๋ยวว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้
มีแต่แลนใส่แล้วว่าสิแลนหนีอย่าคิด
ถ้าว่าข่อยก็เป็นคนสั่นหรอวะ อันข่อยก็เว้าซื่อๆดอก
เออมันเป็นไปบ่ได้อันสิแบบว่าเห็นได้ที่นี้นี่
อัน
เห็นไม่ได้สิแล่นเขาเลย
ข่อยบ่
เดี๋ยวตูนเนาะ
ข่อยบ่บ่มีแต่ข่อยไปหาปัดเงี้ยนล่ะ
ก็มันบ่ต้องถึงสถานการณ์ซื่อ
ข่อยเดี๋ยวตูน
อืม เบิ่งเบิ่งคนบ่เป็นนี่ดิ แล้วแล้วอืม
ข่อยบ่
หันข้างก็ลอยเลย อันพ่อใหญ่ใจสิขาดทั้งคัก ไปเบิ่งแล้วเน่แม่ปล่อยขอร้องไปเบิ่งพอนาทีสุดท้ายเลย
เขามีแต่สิแล่นลูกเขาเนาะ
ทานไป เออ
กันหน้าที่สุดท้ายแห้ง
อืม
ไปยุ
แห้งไปกับอัน
ไปยุตีนเนาะ
อุ้มอยู่นี่แห้งแห้งอันนี้
อืมไปยุตีนเนาะ มันพอสิไปใจสิขาด
อันนี้กันเหลืองไปสองเทียนละเด้เนี่ยเลย
จากว่าพ่อตายเราก็กราบตีนแล้ววันนี้ โอ้ยมันบ่อยากมีวันนี้
อะไรอ่ะ เออคนไหนคนไหนแนวล่ะ
เสียอยู่ที่นี่มันเป็นจังซี่เนาะ
หน่วยคาดหน้าตามาได้
อืม
กลางคืนกับแม่กับน้องแม่รัดเขา
เอาไปว่านไว้ให้หนึ่ง
ข่อยใจเกิน กลางคืนข่อย
แล้วจะไปเจียวเอา
ปีก ปีกตัวนี้เลยแต่ว่ากันเกินยังเกินยังออกมา
อืม แต่เขาเล่านะ
ผู้ละสอบ มันต้นสูงไหมแม่
สวัสดีไม่มาทุกคน
ธรรมดาเขาอยู่
นี่
ป้านึกว่าบอกพี่วิทย์ด้วยคิดถึง
ผู้ใดค่ะ
ป้านึก
นั่นเลย
อาค่ะ
แมวมัน
ค่ะค่ะนะ
อีกลองเจอกัน
แต่เอาแมวเพราะว่ามันได้หลายปี
อืม ปิดวงเจอกัน
เตาเราไม่ค่อย
ป่าละมาดู
ฮะ
เตาเราไม่ค่อย
อย่างเตา
เต่า
เตา
เต่าอ้างโล่บ่
โอ
เพิ่น้เพิ่นเต่าอ้างโล่ไหม
เตาอะไรเขาเอิ้น
ทาน
เตาถ่านบักไงเลย
บางท่านนี่เรามาเมื่อเราไปพักก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนานเด้
โอ้น้อยนั่นน่ะ
อืมนี่
เห็นด้วยแวบๆคอยคอยสร้างอันอันอันนั้นไว้ให้แล้วเราเด้
แก๊สอ่ะ
เออแก๊สคนละถัง แก๊สใส่บ่ได้ที่ไปเอาถังไหน
อัน ผู้ที่เจ้าโทรหาอยู่สิพัดนั่นว่า
อืม
คือแม่นสิล่ะ
นั่นแหละบัดนี้เดี๋ยวไปบรรลุเห็นตักเตาอันนี้ลุกบุ้มบึ้มขึ้นเฮ้อสูตรใดเนาะ
ก็เอามากกว่าบันนี้ว่าแม่ ขอใช้ก่อนนะคุณน้อง
อืม
เออใช่รถสนุก คุณนายแพ้ออกมา
เจ้าเจ้าของนี่เนี่ยก็มาเอาของผมมันไปเฮ็ดแนว
มาเอาไปเป็นแนว เอาของหลานไปเป็นแนวเนาะ
โอ้ฉันได้ตรวจรถ
ตะบานจะแข็งหรอก
เขาเป็นรถเก๋ง
เนาะ
มันแข็งเหรอแม่
เพราะว่าคันได้คันใช้พวกทองสีมันแข็งพะนะ
เขามันหนัก
บัดนั้นเฮาก็เฮาได้หลายเฮาก็มาคืนเล้าด้วย
เป็นข้าวเย็นเป็นข้าวเย็นไม่ค่อยเป็นข้าวเย็นเมื่อไรที่แหละมาแล้วเขาอ่ะ
เนาะแม่
อืม
อันพ่อสองปีเป็นข้าวเย็นหรอแหละ
ของเฮาเป็นข้าวเย็นพอดีเนาะแต่นี่ คันแค่ข้าวฮ้อนนี่เป็น
ฮ้อนแข็งแข็งจักหน่อยอยู่
เป็นน้ำทั่วไปนี่เป็นน้ำปักนี่เนาะ
ต้อง อืมต้องต้องต้องนั่นโดนๆเห็นบ่มึงเจ้ากินบ่ขันเขาไหม้เมื่อนั้นนั่นแหละเขาเขาไหม้เด้อน่ะเขาไหม้มากคือเขาเก่านี่
ป้าเขาแม่วิ
มาแต่น้ำคืนพุ่นแม่
แม่วิถีมากงามเขาแต่เนาะ
งามเจ้าได้บ่เจ้าได้ไหมย้ายบ่เอ้า
อืม บ่
ผู้ใดไปใส่หมดบุโอ้ยเดี๋ยวสอบเดี๋ยวเงินเขาเจ้า
ก็ มึงงามสองกับไปบ้าอยู่
เขาว่า อืมงามงาม
มึงงามแค่เราก็ถามอยู่ แม่ที่เมียยังไง ที่เมียเราขั้นใด
จะเป็นไอวิทย์มาเป็นคนจัดการเขาอยู่หัน
ท่านไหนมีรถเมียแล้วก็ที่เมียขั้นใดเหรอ
แล้วก็สิให้พี่น้องกันละล่ะ
หูตะบาให้แม่มดแม่มดไปหุงให้ยายอืม
อ๋อ
คนเว้ากันว่ามันงามมันเพราะว่าแม่มดบ่มีข้าวเจ้า
ผู้นั้นก็สิอยากได้ผู้นี้ก็อยากได้แล้วก็สิให้ไปซั่นล่ะว่าว่าเอาบุญเนาะ
หลายสอบแล้วมาหาหกสอบพุ่น
แยกชอบผม
ว่าเอา
เอาติ
เนาะแปดสอบแล้วว่า
บุญเนาะ
เย่
อืม
ยังเรื่อยอยู่หันกระได
ยังสอบนึงหน่อย
อุ้ยสวบนึง
เหนียวนี่เขาเจ้านะ เมื่อนั้นเขาไปซื้อ
อัน เขาเจ้าก็เฮ็ดแต่ว่าเขาได้ไปเบิ่งอยู่ <laughs> ยายาว่าเขาสีมาหันละไว้สองสอบเขาตีมาเอา ซุ้มไปเกี่ยวมือ
นี่
แต่ว่าซุ้มนั่นจักเป็นนังไดให้ได้ไปเบิ่ง
งามยูนบอกอันตี
สีงามอยู่ตัว
สีงามอยู่ดอก
ท่านได้เบิ่งอยู่
ธาตุนักดิ้น ฉันบ่กินล้นปากล้นคอ บ่ไปง่ายดิ คนเอียงคือแบบนี้
แม่แม่น่ารักมากขอบคุณค่ะ แม่รักไปไหน
เวลาไปห้องแพ็คของ
จะไปเอาข้าวเหนียวมากินเด้อคนว่า ป้านึก
นี่
อย่าเบาซื้อๆมาโหลด
นั่น
มื้อนี้มาเอาไปสองสอบไปเด้อมื้อนี้จ้า <laughs> เอาไปเป็นพัน
สวัสดีครับแม่แตน
เอาเส้น
มายามแม่แตนจ้า
แรกก็ข้าวเหนียวเอากันเนี่ย
เอาเส้นเล็ก ต้องการเส้นใหญ่ เพราะว่าเจ้าเห็ดเส้นเล็กแล้ว
โอ้ข่อยเห็นหน้าแล้วแล้วผู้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 เสื้อสีดำมันบอก
มือแล้วใส่เสื้อแดง
ใส่เสื้อแดงใส่แว่นตาผมสั้น
สั้นๆเนาะ
โอ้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 
ๆอืม
ทันแคบๆที่กินมันไม่เกี่ยงอยากของบ้านใช่ไหม
อืม
ทัน
อืมกิน
มันแซ่บเคยกินหลายที่อยู่ รถรถอันนี้กันใช้เหมือนบางไงตรวจหันที
รถอีสกเด้
ดีจะประเมินน้ำของเรากันลูกมานะ
จงชาติ
ไปหน้าพอดี
ทิมขามขึ้นไว้ในเด้อชาโดนๆให้นั่นมันเข้า
เพราะว่ามันหล่น
ล่นเขาพอดีสิบัดนี้
อืม
อ้าว
นี่โอ้พอดีสิ
โหได้จังไหนว่าพอดีบัดนี้
จะมาขอบ้าน
น้ำชามัน
โดนมันได้ยังคนหมด
อืมขันเขียวเราก็ออกเลยอย่าให้มันล่น
นี่ได้สองมือไปนะ
โอ้ดีอยู่ดีล่ะใครก็
ขึ้นฮอดเด้อจ้ามือใดมาจะไปหาเด้อจ้า
ไปจับน้องไม้กัน
โอ้ ลูกสาวอยู่ขอนแก่นตัวนี้
ที่เราไป
จ้า ได้มาบุญน้ำแม่บ่บ่มังหัน
เครื่องความน้ำใหม่ได้หลาย
รถจังหมดแดด
มันพ่อเขาไปตกน้ำที่หน้าผม
อืม
สู้ต่อไป
คนลง
ใช้แขนมองคอยเบิ้งนะมอง โอ้ยาวเสีย
บ้านประมาณห้าสิบโลจ้าจากนี่ ไปหาแม่
แข็งมั้ง
ไปหาซ้ำสูง บ่ไก่
เขาไม่ง่ายกับอย่างเดียวกันเนาะ
ยังไง
อืม
เอา
อืม
น้องบ่ได้เฮ็ดน้องบ่ได้เฮ็ด
ไม่ไงแล้วเปลือกเขาเฟือก
สองเดือนเนี่ย
เออ
ไม่แต่อาทิตย์เดียวนึงเด้อเขาจะออก
สองเดือนสองอาทิตย์
อืม
โอ้นี่ก็ได้ข้าวเปียกเนาะ
เอาอีกแล้วเอาขอบุญขอบคุณอีกแน่เลยเลย
ขอบคุณอีกแล้ว
เออ ผู้ให้บุญก็ให้อย่างเดียวผู้ขอก็ขออย่างเดียวพี่น้อง
อ๋อมันตั้งมวนตัวแม่
แล้วว่าจะมาขอสองหน่วยแล้วบ่มีรถไฟมาแล้วว่า ไม่ได้มาหน่วยเดียว
อืม มันเต็มคลองแล้วเต็ม
อืม
เพราะว่าสนุกจริงจังจริงจังจังเพิ่นว่าสนุกจังเลยเพิ่นว่าเพิ่นผัด พร้อมกับจังว่าอัน
อืม
กับเขาวเฮาอันนั้นพอดี
กับเขาเท่าไรมา
กับเขาวว่าท่านได้ขึ้นมาโตมาเพราะได้มีมีปลานึกขึ้นพอดีเออ
เออ มีซอยเขา เพื่อก็มาเอามีเอามีเป็นนางกินขาเขากับเขา
พอนี่แก๊สที่ว่าเป็นใจ
อืม
มันแก๊สเป็นใจแล้วโอเคเลย
เราดังทานใช้ทานเป็น
เป็นไปได้บุญหรือหลอกดังไฟทองหันใจพอง
อืมใส่ทาน
<laughs> สองพี่น้องขอ ผู้ใดก็อยากได้อยากได้เนาะอยากกินเนาะมาไหมเห็นไหม
อืม
เขากินท่านได้ขึ้นมาเห็นไหม ผู้พัดก็เป็นจะได้บุญให้ได้บุญแล้วพอเอ้ยฉัน
ยายสวยน่ารัก
ก็มือปิดวงแล้วก็มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด้
อืม
อยู่อันโรงอาหาร
เราเราเราไปเห็นโรงทานนี่ดิ
แล้วเราไปโคราชผมดู
อืม
ที่
กลับไปแล้วถูกหวยหลุดแล้วมั้ง
นั่นแหละตั้งแต่มา
พอเราเห็นเนาะ
เราว่าตั้งแต่มาอยู่กับลูกเรานี่แอนบอยนี่
อืม
เราดีขึ้นทุกอย่างจังสินะ
ถูกหวยรู้ ที่
คือมันมันมีเฮามีสายไงสายบุญน้ำกันจังสินะ
อืม
มันก็
ได้บุญน้ำกัน
อืม
มาแล้วเนาะเนาะเนาะ เขาเป็นเอาบุญน้ำกันเขาก็เป็นพี่น้องกันเนาะ
ไอ้ก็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 
เอา
ไปเบิ้ง
จะได้ไม่ก็เป็นพี่น้องกันเนาะแม่เนาะ
ไปเบิ้งแม่หาคนบ้านน้อยพระแดงคือกันเพียคนป่วยอยู่หั่นนะ ดีใจหลาย
มักผู้เฒ่าตัว
ไปมุกไปเบิ้งกันนะ
ดีใจค่ะพี่น้องเลยมาเห็นยายสวยนางคอหมออยู่นี่
จังเหมือน
คืดน้ำอยู่ แม่ สี่ร้อยสิบท่าน
เท่าไหร่แล้ว สองร้อยแล้วบ่
สี่ร้อย
สี่ร้อยแล้ว
เออเพิ่นเบิ่งยายสวยหลายคนนะเห็นไหม
หนัก อ่า
ขอบคุณค่ะส่งหัวใจรัวๆส่งดาวให้ยายสวยนะจ้า
อ่า
เนี่ย
อ่า
เนี่ย
ยายสวยยิ้มหวานๆขอดาวหน่อย
ยิ้มเสมอเลยมื้อนี้
เออ
เห็นมีหมู่ก็มีกำลังใจดีแม่
ดีใจเด้พี่น้องมายาม
บ่มีไหนดอก
บ่ได้โทรหาใคร
เอามือเราสิขึ้นนะเฮ้ยเป็นไงสบายดีกะเซ้ย
เออ
อืม
เอาเป็นไงมื้อนี้เป็นไงกินกินข้าวยังเซ้ยนั่นแหละ
ส่งดาวให้ยายสวยหน่อยจ้า
คันถามบ่ตอบนี่เราผิดปกติโลดยายสวยนะ
สวัสดีค่ะ
อืม
คันเห็นหน้าเขาบ่ยิ้มนี่ผิดปกติแล้ว
ว่าไงคะ
โอ้
ยายสวยนี่แล้วเบิ่งง่ายง่ายยามแล้วสิเป็น
อืม เขาอยู่เจ้าอยู่น้ำเจ้า
ค่ะ
มันแล้วดูแล
ตัวเนาะมันบอก ไปอยู่น้ำเขาแล้วเขาหักเขาเดี๋ยวตัวนี้เนาะ
ในบ้านเขาก็ดูแล
ไปด้วยกันดิเขาหักเดี๋ยวตัวผู้เฒ่าทั้งนั้น ข่อยเห็นแล้วที่ข่อยก็สิคืดที่มือแรงนี่
เขาเขาเขาไว้จอ
อ๋อ
หอดหน้าย้ายสวย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะจ้า
ท่านได้ฮักเลยแต่การเป็นอย่างน้องเขาเนี่ย ฮะ เขาฮักแล้ว
หักแล้วพี่
เออเขาฮักแล้ว
แล้วนะ
เอาหวานเอายากิน ไปก็เลยมาใต้นะ เอาไปซ่อมให้เจ้าของหัก
นั่นเราคนอยู่จ้าจาง
แล้วก็ต้ม
คุณยายสวยแข็งแรง
อืม
ว้าวขอบคุณห้าร้อยสามสิบท่านค่ะ
ตกใจนึกว่าห้าร้อยดวง
<laughs> พี่วิทยาพี่วิทยาว่านึกว่าห้าร้อยดวงขอบคุณ
มีเงินให้ยายบ่เนาะถึงยายให้จัดสองงาน
<laughs> ขอบคุณคนชม
อยากบ่มีเงินให้ยายเด้อ
อ๋อเขาจะไปเบิ้งแอนมาแอนบอยไลฟ์สดมา
อยู่ไหนเนาะ
มาหันอยู่มีอยู่อันจะค้นบุ เขาเมืองลอยก็ค้นมานี่
เงินเอ้ยเห็นมาเต็มกระเป๋าคือเก่าเด้อ
ขึ้นป๊อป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  ไปดูแอนบอยมาแล้วทีนี้มาดูแม่แตนแม่แตนนะจ๊ะ <laughs> มาดูต่อนะคะ พากันมากินเขา
ดูทอด้วยดูทอด้วย
อืมพากันมากินเขาจ้ากินเขาน้ำย้ายสวยมื้อนี้ กินเขาน้ำแม่แตน เอากินเขากับน้องงัวพุ่นเด้พี่น้องขอบุญขอคุณกันอีกแล้ว
ขอบุญขอคุณเนี่ย
ขอกันอีกอะ
ขอบุญขอคุณเนี่ย
<laughs> เออความสุขความเจริญเลย
เราเอาเสียงเราเบิดไปนั่นเลย
อ่า อ่า
จ้าบ่ลืมดอกจ้า รักยายรักยายรักยาย
<laughs>
ร้านนี้หน่อยร้านให้หน่อย
นายนาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณหวานน้อยค่ะ
เห็นนี้ถือเลขลอตเตอรี่เสียมาให้หลายๆเด้อ
สวัสดีน้องค่ะไปกินข้าว
สาธุให้ได้สิ เก็บไว้
ไปกินข้าวจ้า
เราไม่หมูวานเนี่ยนะคะ
นี่เด้ แซ่บปะ
บ่แม่
อืม
กินถ้าเขากินถ้าเขากินเก่งบ่หูทิพ ตีออกเลย
ลืมโหดซิปลืมโหดซิป
หูทิพหูทิพหูทิพ
เพิ่งออกจากไลฟ์สดน้องมาค่ะโอ้ยมูเจ้าขอบคุณค่ะน่ารักที่สุด
อันนี้ก็จากบุญกฐิน
เมื่อวานคือกันเมื่อวานนี่ลูกไล่แล้วกะ
บุญกฐินให้
แม่ไล่ต่อ
บุญกฐินเรานี่นะเมื่อกี้นี่นะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ให้ยายเด้อบูชาไว้
อืม อืม
เป็นบ้าดอกแม่บอกกับผู้เฒ่าก็บอกว่าสั่นล่ะ
เออ โอ้ยหายังไม่กินอีกบ่ผลท่านได้วางเสียอยู่
นี่ก็
ท้องข่อยท่านได้บุกแกเทียอยู่
กินเด้อเนี่ยในบ่ายแล้วเนี่ย
วิทยาวิทยุไม่อยู่อยู่แต่วิทยา
โอ้ย
อย่าลืม
เนาะกรอบดีเนาะ
ยอดกฐินหกสองหก สามสี่เก้าใช่ไหมคะป้านึกบอกว่าอย่าลืมนะคะ
สามสี่เก้า
หกสองหกสามสี่เก้า
หลายตัวกระดอก
ป้าสิ หลายเนาะ
หกตัว
คือบ้านเฮาตัวใดก็ล่ะ
อยู่บ้านเขา สองห้าห้า อะไรแปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ของห้วยเตย
มันก็ตีเก่าเท่าไหร่เนี่ย
เออ
อืม
สี่เก้าเหมือนกัน นี่เลขหกกับเลขเก้า
โอ้ยบแมนแปดหกสี่ เลขตัวเดียวกัน
เออ
หกสี่เก้าสี่หกสี่นั่น
เออ
อืม
ของบ้านให้เตยกับแม่นอยู่ดิ
อันนี้สามสี่เก้าอันนึง
อันกฐินบ้านให้เตยแม่นแม่นดิ
โอ้ยกระถินเขามาทอดกระถินนี่กรุงเทพลูกหลานมันเฮา
ถือเลขบ่หน่อยดิ ซุ้มเจ้เพิ่นมานี่เพิ่นกลับไปนี่เพิ่นมีเงินซื้อเนาะเพิ่นถือเท่าเราบ่หน่อย
อืม
อืม
แล้วก็มาทำบุญอีก
ก็ได้สองแสนสามแสน
ยายหนูยาย
สองสองหกสี่ติละ
ยายหนูยายสวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เคยซื้อไว้อยู่
จ้าขอบคุณนะคะ
เออ ซื้อหกสี่เก้าสี่
น้องวิทย์น่ารักค่ะน่ารักค่ะพี่วิทยา
พ่อข่อย ของพ่อข่อยได้บัดนี้ข่อยจะใกล้เคียง
หาแนวมาให้ผู้เฒ่ากินถ้าได้เศร้ายางอยู่
ห้าเก้าสาม
เพิ่งออกจากไลฟ์
ใกล้เคียงพระเข่าหาพระเข่าให้แล้วสี่สี่มือบุญ
บอสซอมาจ้า
อืม
แม่แต่นาจะรวยโออุบล
เออ กับย้ายหวังกับหาบุญกับข่อยย้ายเจน
อืม
ได้ห้าเก้าสาม
แล้วบอกกัน
บุญแปลง
แล้วว่า
พี่บุญแปลง
ห้าเก้า
หาเก้า
เบิ่งน้องแอนน้องบอยลงแล้วมาหาแม่ต่อขอบคุณค่ะ
เก้าหาหนึ่งเด้
ห้า
<laughs>
เก้าสามดิ
เอาเขา พี่เพนเพื่อนเพนไปไหนนี่ทำไมไม่ส่งดาวให้แม่แตนนี่แม่แตนมาไกลแล้วนะ
บ่ คุณแล้วไปเป็น
ส่งดาวให้ยายสวยหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้ยายสวยค่ะ
ก็ได้ซื้อดอกเส้นเอาก็ได้เด้ เขาขายอยู่ เส้นเอา
เอา
แต่ว่าซื่อสัตย์กับเขา
หมาเขาย่างแจกโตบ่นี่ นี่ โอ้บ่เหลือจักโตเลย
ซื่อสัตย์กับเขาเขาให้โลดเขาให้เส้น
ไม้
เรื่องเดียวสองของคุณต่อย
โลด
ของคุณต่อย
ผู้ผู้ใดเบิ่งให้เรา
เขาก็ไว้ไว้อันแถวนี้
โอเค
แค่นี้กง
สัตว์กับเขาเขาเอาให้สิ
ดูหน้าบ้านค่ะพี่น้องอยู่กันสามคนพวกเจ้าเบิ่ง คนน่ะ เห็นแล้วก็อบอุ่นจ้า โอ้ยต้นไม้งามแล้วคุณ ต้นไม้สวยแล้ว